โห โอ้โห โอ้โห สต็อกกูหมดเร็วมาก เฮ้ย โจร ไหนโจรวะ นี่ไง นี่ไง โจร โจร ตีไม่โดน ตบ เออไม่มีอะไรให้หมด ไม่มีอะไรให้ขโมย <laughs> สต็อกกูหมดเลย แม่งไม่มีอะไรให้ขโมยไม่สต็อกกูมันหมดเลย <laughs> อ้าวแล้วกูเผลอเก็บตังค์ตอนไหนวะ ไม่รู้ แต่ที่รู้ restock ก่อน เออ ราคาตังค์อีก2,000ฮะ เฮ้ย ไอเบนเทนใช่ไหม กูจำได้การแต่งตัวมึงหน้าไงเสื้อไอเบนเทนเวลามันจะแต่งตัวมันจะแต่งแบบนี้ แล้วมันแต่งเป็นผู้หญิง เกย์อุ้ย เรารับอันนี้กำแพงได้ และต่อไปก็จะเป็นกำแพงอีกอันหนึ่ง ซึ่งขาดอีกห้าคน สี่ สาม สอง หนึ่ง ยี่รับได้แล้ว ต่อไปเท่าไหร่ 320ได้เบอร์เกอร์ shelf โอเค แล้วก็ restock ก่อน สต็อกแล้วหมดโหอันนี้กูเลงอันต่อไปแล้ว มันต้องหมดแน่นอน ถ้าให้กูเดา อ่ะ มันขึ้นว่าหมด แต่มันไม่มีอะไรหมดแล้วทำไม manager มันขึ้นว่า unlock at upgrade 1 <coughs> โอ้ยมันไม่กดดู need upgrade 1ถ้าเราอัปเกรดแล้วมันจะเป็นยังไง อัปเกรดแล้วเนี่ยเหรอ ไม่รู้ เราของครบแล้ว แต่ว่าเราขาดเงินไง ทีนี้เราก็ขาดอีกเอ้ย ขาดอีก400เอง <coughs> เฮ้ย นี่ที่มาแล้ว กว่าจะมาได้นะกูเนี่ย นี่นะครับ อีกรหัสหนึ่งผมก็อัปเกรดตัวเองในการซื้อแขนหุ่นยนต์ไปแล้ว ผมอัปเกรดตัวเองอะนะ แล้วก็อย่าล้อว่า ผมไม่เคยเปลี่ยนชุดเลย <laughs> อย่าเลยนะ ผมเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวมันก็จะซ้ำรอยอีกอะ
Day 2.
แล้วมันชี้กูไปข้างหน้าทำไม ให้กูไปทำอะไร Exit อ๋อ ขยายร้าน แต่เราขออัปเกรดร้านก่อน อุ้ย ได้ของใหม่เต็มเลย เยี่ยม เดี๋ยวรอเช้าก่อนแล้วค่อยไปซื้อของแล้วกันนะ ไม่ได้ไปซื้อดิไปดูของเพราะว่าเผื่อเรายังไม่มีเงินไง อีกไหม ขาดอีกไม่กี่คนเราก็จะได้ของใหม่ละ โอ้ มันมีแจ้งเตือนด้วยวะ Blox Fruits Save has และอัปเกรดหนึ่ง แล้วอันนี้อะไร โอ้มีคน restock โอ้โห 300,000 ไอ้สัสกูเพิ่งเล่นได้ไม่นานเองกูประมาณ 15 กว่าเอ้ย20 กว่านาทีอะแม่ง 300,000นะกูจะไปเก็บได้เหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ ไหนดูดิมีอะไร มีเบอร์เกอร์ มีบ็อกซี่ โคล่า แล้วก็ตู้ใหญ่ๆ เบิ่มเบิ่มไม่มีตังค์ซื้อเฮียอะไรเลย กลับร้านก่อน โอ้ร้านกูทำไมมันวุ่นวายจังเลยวะเนี่ย สต็อกหมดไวมาก เรียบรีก่อน โหรีไปเมื่อกี้หมดเลย โอ้โห ร้านเริ่มวุ่นวายแล้วครับทุกคน อุ้ย อีกนิดเดียวเราจะได้แบบตู้อันแบบใหญ่มากๆ <laughs> ใหญ่มากๆเลยนะ แต่ตอนนี้เราได้เบอร์เกอร์อู้ติด diamond ซะด้วย
อะไรนะ ดูคลิปจบแล้ว แต่ยังไม่กดไลค์กดติดตามมันเหรอ รีบกดไลค์กดติดตามก่อนที่จะได้ไปคุยกับลับม่วงซะ